ปล่านี่ buff แล้ว ทางคลิจะเป็นยังไงนี่ลอยตี1ที2ทีร่วงเลยโอ้โหนี่คือแรงมากๆนะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม Ranger ผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เปิดมานานกว่า 7 ปี ทางร้านรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจอื่นๆต่างๆในเกม LINE Rangers ก็สามารถไปเติมกันได้ที่ร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าตัวของลอยจากโคลโบ Spy X Family นั่นเองซึ่งเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยมีหลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่าตัวนี้ใช้งานดีหรือเปล่าแล้วก็เป็นตัวที่น่าปั้นไหมสำหรับในเดือนนี้เพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยข้อเสียหลักๆคือไม่มี skill ทะลุอมตะนั่นเองเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าตัวของลอยเนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งในวันนี้เนี่ยเซตที่ผมจะมารีวิวก็คือเซตทางคลินั่นเองซึ่งยุคสมัยนี้เนี่ยทางคลิมันกลับมาโหดมากๆและตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมลองเอาไปทดสอบในเวอร์ชั่นของร่างปกติแล้วมันตีติดคลิผมก็เลยอยากจะเอามาใส่เป็นเซตคลิดูว่ามันจะใช้งานเป็นยังไงแล้วก็เล่นได้จริงหรือเปล่าซึ่งผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ย damage มันแรงจริงๆแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าไม่มีทะลุอมตะแค่นั้นเองซึ่งมือใหม่ได้ไปเนี่ยเรื่องของทะลุไม่ทะลุเนี่ยไม่จำเป็นเลยเพราะว่ามือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เรารีเจอก็จะอยู่พวกแถวๆแบบเงินหรือไม่ก็ทองซึ่งลีกแถวนี้เนี่ย buff อมตะยังไม่ครอบคลุมตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆเพราะว่ามันสามารถเคลียร์แถวหลังของทีมฝั่งตรงข้ามได้แบบโหดสุดๆและแถมยังไม่พอเนี่ยยังมี combo ด้วยผมก็เลยมองว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นเองสำหรับค่า status จะเป็นยังไงเรามาดูกันที่ค่าพลังโจมตีกายกันก่อนเลยละกันซึ่งโจมตีกายของเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่2,300,000ถือว่าสูงมากๆสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้แล้วก็ค่าพลังชีวิตเนี่ยให้มาอยู่ที่6,600,000ตัวนี้ก็ถือว่า standard ละกันส่วนระยะโจมตีเนี่ยอยู่ที่300ซึ่งตัวนี้เนี่ยแอบจะยืนใกล้ไปนิดนึงเพราะว่าเรนเจอร์สายว่องไวเนี่ยส่วนมากมันจะยืนอยู่ประมาณกลุ่มกลางๆแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันถอยออกมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นผมว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในกลุ่มที่โดน skill ง่ายมากๆสำหรับคนที่มีเกียร์เซตแบบหลบร้อยต้านร้อยเนี่ยอันนี้ถือว่าพอใช้งานได้แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่มีหลบร้อยต้านร้อยเนี่ยอาจจะตายง่ายนิดนึงสำหรับเจ้าตัวของลอยนั่นเองส่วนอัตราคลิเนี่ยผมใส่ไปอยู่ที่ 136% แล้วก็แรง critical เนี่ยเกิน 1,000 แน่นอนเพราะว่าผมยัดไปประมาณ 1,000 กับ 38% นั่นเองซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่ายังไงก็ติดคลิ 100%ถ้าไปกับตัวพวกแบบ buff ตีพื้นที่เนี่ยน่าจะตีแป๊บๆก็แตกแล้วละสำหรับกลุ่มหน้าของทีมฝั่งตรงข้ามตัวนี้เป็นกลุ่ม cooldown พิเศษสำหรับ skill ที่ 2 ซึ่ง skill 2เนี่ยเป็น skill หลักของ Ranger ตัวนี้เลยที่เป็น spy เนี่ยบอกได้เลยว่า damage ของเขาเนี่ยแรงมากๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีทะลุแต่ว่าความกว้าง skill ของเขาเนี่ยถือว่าลึกใช้งานได้เลย ส่วน cooldown Ranger เนี่ยอันนี้ปกติเลยแล้วก็ระยะธาตุใช้อยู่ที่ 1,570 ถือว่ากลางๆไม่ได้สูงมากเกินไป ส่วน skill ที่1เนี่ยจะเป็นการส่งรหัสลับนั่นเอง skill นี้จะเป็นการเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ 30% เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะอีก 30% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 130% อีก 10 วินาทีนั่นเอง ซึ่ง skill นี้เนี่ยหลักๆก็จะเป็น buff ใช้ทักษะ buff ตี skill แม่นขึ้น แล้วก็ buff ความเร็วการโจมตีให้แรงขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยหลักๆแล้ว skill นี้อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเอามาเป็นตัว buff ใช้ skill หน้าป้อมนั่นเองอ่ะก็ถือว่าใช้งานได้อยู่เหมือนกันส่วนอีกหนึ่ง skill เนี่ยจะเป็นสายลับอันดับ1แห่งเวสทาลิสนั่นเอง skill นี้จะเป็นการยกเลิกผล buff ของศัตรูยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตแบบต่อเนื่อง แล้วก็สร้างความเสียหาย 4,400 ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ซึ่ง skill ตรงนี้เนี่ยข้อเสียก็คืออย่างที่หลายๆ คนรู้ว่ามันไม่มีทะลุอมตะ แต่ว่าตัวที่มันไม่มีทะลุอมตะเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มักจะเก่งอยู่ในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นที่แบบจะใช้งานดีทุกตัวอ่ะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าความน่าสนใจในการปั้นเนี่ยอยู่ในระดับกลางๆแต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยสามารถปั้น max ได้เลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราอัปเกรดไปร่าง9ดาวหรือว่าอัปเกรดไปร่าง hyper max เนี่ยตัวนี้ damage มันหนักจริงๆส่วน combo ความสามารถก็คือหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวหรือว่า combo หยุด5วินั่นเองซึ่ง collabo รอบนี้เนี่ยดีหน่อยก็ตรงที่ว่ามันเนี่ยได้ความสามารถนี้ทุกตัวเลยและความสามารถนี้เนี่ยถ้าไปกันเป็นทีมบอกได้เลยว่าติดโหดมากๆติดทีนึงเนี่ยเกือบ10ตัวได้เลยและเป็น combo ที่หาวิธีแก้ได้ยากจริงๆสำหรับช่วงเวลาหนึ่งนะตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามา combo ได้ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการ combo หยุด5อยู่แล้วแล้วก็ไม่มีตัวเก่งๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยส่วนความสามารถ9ดาวเนี่ยจะมีฟื้นพลังพลีชีพ2แล้วก็ต่อต้านการหลงเสน่ห์นั่นเองซึ่งใครอยากจะได้ความสามารถอะไรเนี่ยก็ไปรีได้เลยเพราะว่า3ความสามารถนี้เนี่ยมีระดับการใช้งานเนี่ยพอๆกันเลยแต่ถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยผมจะแนะนำเป็นพลีชีพ2เป็นอันดับ1แล้วก็ส่วนความสามารถฟื้นพลังเนี่ยเป็นอันดับ2เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้ามันได้พลีชีพ2เนี่ยมันจะสุ่มทำให้ Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยตายไปด้วยนั่นเองซึ่งเป็นความสามารถที่เกรียนมากๆช่วงไหนที่ติดดีเนี่ยบอกได้เลยว่าทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือตัวน้อยกว่าเราแน่นอนสำหรับความสามารถพลีชีพ2อ่ะส่วนพรสวรรค์เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมสำหรับ Ranger ตัวนี้ก็ถือว่าถ้าใครที่อัพพรสวรรค์ไปตันได้เนี่ยก็ยิ่งดีแต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีพรสวรรค์เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเล่นได้อยู่แล้วเพราะว่าพรสวรรค์ของเขาเนี่ยอาจจะเพิ่มในแค่บางจุดเองอาจจะเพิ่ม damage ให้แรงขึ้นเพิ่มความถึกให้ถึกขึ้นแล้วก็เพิ่ม damage นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ส่งผลการใช้งานสำหรับลีกเริ่มต้นมากสักเท่าไหร่เอาละเดี๋ยวไปลองทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันเลยละกันเราจะมาทดสอบกันที่ด่านที่396ละกันเราจะมาทดสอบทาง cri ด้วยแบบไม่มีตัว buff ตีพื้นที่เรามาดูกันซิว่าตัวนี้เนี่ยมันจะตีติด cri ให้เราเห็นหรือเปล่าสำหรับเจ้าตัวของรอย สำหรับข้อเสียของการติดเกียร์เซตนี้เนี่ยข้อเสียหลักๆก็คือเรื่องของแร่ธาตุนั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันใช้อยู่ที่ 1,500 ถ้าสมมุติว่าเราใส่เกียร์ลดแร่ให้มัน 1 จุดในเดือนนี้เนี่ยมันก็ถือว่าใช้งานดีมากๆแล้ว แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีเลยเนี่ยก็ใส่แบบนี้ไปก่อนก็ได้ เพราะว่าลีกเริ่มต้นเนี่ยเราเน้นปล่อยเป็น Ranger ตัวถึกแล้วก็ยืนนานจ่าย damage เรื่อยๆแค่นั้นเองนี่สำหรับ damage ทาง cri ก็อย่างที่เห็นเลยว่าแรงมากๆ แล้วก็ส่วน damage skill เนี่ยโป้งเดียวเนี่ย mini boss เกือบหลับเลยสำหรับด่านนี้นี่แรงจริงๆนะผมไม่ได้โม้เลยสำหรับ Ranger ตัวนี้เอาละเดี๋ยวมาทดสอบกันที่อีกหนึ่งรอบแล้วกัน ซึ่งรอบนี้เนี่ยเราจะ test ในเรื่องของ damage แบบ pure ๆเลย damage ทาง cri เนี่ยเราจะไม่สนใจเพราะว่า damage ทาง cri เนี่ยถ้ารอบไหนที่มันติดดีเนี่ยมันเคกบอสตัวนี้เนี่ยประมาณ3ทีแตกเลยเวอร์ชั่นแบบไม่มีอัปเกรดธาตุซึ่งผมก็มองว่ามันเวอร์เกินไปสำหรับเจ้าตัวของลอย ถ้าสมมุติว่าให้ทะลุมานะผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะปั้นมาเล่นแน่นอนนี่ สำหรับ skill การ buff ก็จะประมาณนี้ส่วนเรื่อง damage เรามาดูกันซิว่าจะใช้ตอนไหนอะตอนนี้ยังไม่ buff เลย ถ้า buff ใช้ skill ก็น่าจะยิง skill damage แล้วแหละนี่ buff อัตราการใช้ skill แล้วเดี๋ยวจะมี damage นี่ skill damage ปังหนึ่งนี่ ผมว่าแรงมากๆเลยนะสำหรับ Ranger ตัวนี้ส่วนความกว้าง skill เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 360 จุดอยู่ประมาณนี้เลยสำหรับ Ranger ตัวนี้ คือเอาตามตรงเลยนะตัวนี้มันแรงมากๆ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่ามันไม่มีทะลุแค่นั้นเอง อาจจะเห็นผลไม่ชัดเดี๋ยวเราลอง test กันเรื่องระยะ skill กันหน่อยแล้วกันว่าตัวนี้เนี่ย skill จะกว้างจริงหรือเปล่า ในลีกเริ่มต้นเนี่ยผมเอาไปลอง test มาแล้วคือชนะแทบทุกทีมเลยที่เป็น Ranger ธาตุไม้ ถึงแม้จะไม่มีทะลุเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่า damage มันสามารถเก็บกวาดได้เลย คือตัวแบบ Ranger มันไม่แบบ buff อมตะตลอดหรอกมันจะมีช่วงแบบอมตะหายอยู่ตัวนี้เป็นตัวที่แบบเคลียร์ได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่า skill ของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยข้ามให้เห็นก็ตาม แต่ว่าอย่างที่เห็นเลยว่า damage มันแรงจริง คืออยู่ประมาณ 360 จุดละกันเท่าที่ผมดูน่าจะกว้างประมาณนี้ แล้วก็มันยิงทีนึงเนี่ยคือหายเลยสำหรับ Ranger ตัวนี้ ขนาดผมไม่มีอัปเกรดธาตุนะ ถ้าผมมีอัปเกรดธาตุเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการตีปกติบวกกับ damage skill เนี่ยมันน่าจะหนักได้มากกว่านี้อีกอ่ะรอบนี้ลองทดสอบกันที่ด่าน 408 ละกัน ซึ่งด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่ผมไม่เคยทดสอบเลย เพราะว่าด่านนี้เนี่ยบอสมันถึกมากๆ และตัวนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันสามารถเก็บบอสด่านนี้ได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าปั้นมาเล่นเถอะครับ ยังไงก็ทาง combo ก็ดีอยู่แล้ว ส่วนเรื่อง damage skill เนี่ยเอาเป็นทางรองแล้วกันสำหรับ Ranger ตัวนี้ นี่ใช้ skill หรือยังยัง แต่ว่าการตี cri เนี่ยติดทุกดอกอยู่แล้ว เพราะว่าผมใส่อัตรา cri 100 เปอร์กับแรง cri อีก100 เปอร์นั่นเองอะรอบนี้เรามาดู damage กันซิว่าจะเคลียร์บอสได้หรือเปล่า damage ปังหนึ่งนี่ โอ้โห คือมีสะเก็ดมาถึงตัวข้างหลังด้วยอันนี้คือกว้างเลยสำหรับ damage skill ตรงนี้ยิงไปรอบ2นี่รอบ2คือแตกเลยถึงแม้ว่าจะไม่มีทะลุเนี่ยแต่ว่านี่ damage มันพึ่งพาได้จริงๆมือใหม่ได้ไปเนี่ยผมก็ยังเชียร์อยู่ว่าปั้น max ได้ซึ่งโคลาโบในรอบนี้เนี่ยไม่มีตัวไหนที่ผมบอกว่าอ่อนเลยคือเก่งทุกตัวเลยรอบนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง test เวอร์ชั่นที่ผมเอาไปคู่กับตัว buff ตีพื้นที่แล้วกันรอบนี้เดี๋ยวจะมา test กันในเรื่องของ damage ทาง cri แล้วกันว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเอาไปเล่นเนี่ยมันจะเป็นยังไงซึ่งในทีมของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็น่าจะมีพวกแบบมูลกับปะกับ power อยู่แล้วผมคิดว่า2ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักของทีมหลายๆคนเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเราเอาไปเล่นคู่กับพวกแบบทาง cri เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวก็มาลอง test กันที่รอบนี้แล้วกันซึ่งตัวที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็นตัวของมายะกับตัวของ จุนละกันซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวทาง cri นี่ damage skill บวกกับตี cri เรียบร้อยแล้วครับแตกเลยแล้วก็ตีเนี่ยไม่ใช่เบาๆด้วยนะนี่ ทีนึงคือหายเลยสำหรับ mini boss ด่านนี้อะรอบที่2มา test กันอีกรอบนึงละกันรอบนี้เนี่ยผมจะไม่ให้เจ้าตัวของรอยเนี่ยออกอัตราการใช้ skill ละกันซึ่งตัวนี้ผมแทบไม่ได้ใส่ใช้ skill ให้มันเลยแต่ว่า skill ในการ buff ของเขาเนี่ยออกดีมากๆมาเรามาดูกันที่รอบนี้ว่าจะเป็นยังไงซึ่งตัว2ตัวนี้เนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยเรื่อง damage ของเขาเนี่ยเบามากๆเลยแทบจะคาดหวังไม่ได้ผมก็เลยเอามาแค่เป็นตัว buff นั่นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า buff จะติดดีหรือเปล่านี่ buff แล้ว ทาง cri จะเป็นยังไงนี่ลอยตี1ที2ทีร่วงเลยโอ้โหนี่คือแรงมากๆนะเวอร์ชันไม่มีอัปเกรดธาตุนี่มันตีได้แรงขนาดนี้เลยถ้ามันมีอัปเกรดธาตุเนี่ยผมคิดว่าน่าจะตีได้แรงมากกว่านี้อีกสำหรับเจ้าตัวของรอยนี่ประมาณนี้เลยสำหรับทาง cri ผมว่าเอาไปเล่นคู่กับทาง cri เนี่ยดีมากๆสำหรับรอยแล้วก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ตีแรงมากๆนะสำหรับทาง cri อ่ะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่มี Ranger ตัวนี้อยู่ในทีมแล้วก็ใช้งานเป็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้ละกันส่วนผมเนี่ยผมมาให้คะแนน Ranger ตัวนี้อยู่ที่7คะแนนเลยซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเก่งมากๆคือหลายๆคนอาจจะมองว่าทะลุอมตะเนี่ยสำคัญแต่ว่าบางตัวเนี่ยมันไม่มีทะลุอมตะมันก็เก่งได้ถ้าย้อนไปเนี่ยก็อย่างเจ้าตัวของโพไซดอนเนี่ยเป็นในรอบของคู่เก่งแล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีทะลุแต่ว่าในเดือนนั้นเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเพราะ skill ของเขาเนี่ยข้ามลึกนั่นเองตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะพอๆกันแหละแต่ว่าอาจจะ drop เรื่องของการข้ามมานิดนึงก็อาจจะอยู่ในระดับกลางๆแล้วกันผมว่ามันก็ไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนักหรอกสำหรับมือใหม่ก็ได้ไปก็ปั้นได้เลยครับสำหรับ Ranger ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ละกันส่วนใครที่ยังตามล่า Ranger อยู่เนี่ยหรือว่ายังตามล่าเกียร์อยู่เนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลยร้านค้าจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า8ปีทางร้านมีบริการรับเติมทุกแพ็กเกจในระบบ iOS สำหรับใครที่เป็นสายจัดแพ็กเกจเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดแพ็กเกจกันได้ที่ร้านเจน้ำมันค้า Top Up Center ได้เลยลิงก์จริงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้ description คลิปแล้วก็ใต้ปักหมุดคอมเมนต์กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ